สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ คลิปนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบต. แล้วก็มาเยี่ยมมายามพี่แรมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งพี่แรมนะครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิดงัวแม่งามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ งัวแม่นี่ได้ลูกจักโตแล้วพี่แรม
ได้ลูกตัวหนึ่งค่ะ
ลูกตัวหนึ่ง
จ้ะ
ตัวที่แล่นไปบังหันบ่
จ้ะ
บาดตอนนี้ท้องว่างหรือยังไง
ว่างค่ะ
ท้องว่าง
จ้ะ
พี่แรมสูงเท่าใดก่อนพี่แรม
150 ค่ะ
150 งัวแม่นี่นะ โอ้ย <laughs> แล่นมันเป็นหมา งัวแม่นี่นะสิสูงสัก 147 ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แข้งขาใหญ่พี่น้อง อู้ อีหยังเนาะกัดขาบ่าวจูนบัดนี้ หินบ่ <laughs> ฝนตกเนาะครับทางนี้ แม่นบ่
ค่ะ
โอ้ สุดยอด แข้งขาใหญ่ครับ งัวตัวนี้เลิกงาม หนาพร้อมพี่น้อง คอสร้างงามนะครับ หน้าใหญ่พร้อม อู้ พี่น้องเบิ่งติล่ะ หลังตรง เปเลดเฟดเลยครับ พวงหางยาวฮอดพื้นเลยพี่น้อง อู้ย เบิ่งติล่ะ สุดยอด โอ้ย บ่าวจูนมักนำเด้พวงหางแนวนี้ เครื่องดำ นมสี่เต้าบ่มีติ่งเนาะครับเนาะ เอาเงี่ยว <laughs> โอ้ย แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ดื้อแฮงนะครับ หางกลมเปเลดเฟดเลยพี่น้อง ว่ากลมเปแนวใดเนาะ บ่าวจูนก็เว้า อันหลังเป แต่ว่าหาง โคนหางกลมพี่น้อง ลูกเพิ่นนั่นจักเดือนแล้วนั่น แล่นไปแล่นมา
2 เดือนค่ะ
2 เดือน
จ้ะ
2 เดือนคือตัวใหญ่แท้ สูงเจินเทินเลย เสียงว่าพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นใหญ่แม่นบ่
จ้ะ
เป็นบราห์มันบ่ครับ
ค่ะ
อันต้อนมาแน่พี่ทั้งนั้น <laughs> โอ้ย โดนๆ ออกจากคอก เบิ่งแล่นติล่ะ เบิ่งแล่นติล่ะพี่น้อง โอ้ย จุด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  พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> ว่าแม่นม้าศึก ไปแล้วบาดพี่น้อง สิได้เห็นบ่น้อลูกเพิ่น โคมนี้นะครับ ลูกที่แล่นไปวังหันคือเป็นลูกบราห์มันเนาะ
จ้ะ
บราห์มันโคมโตบ่
ค่ะ
บราห์มันบ้านเฮานะครับ บราห์มันเลือดร้อยบ้าน
จ้ะ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่กินเก่งพี่น้อง ปากเปนะครับ สีแดงองค์ตรงเลย ให้เบิ่งอีกนิดนึงนะครับ ลูกได้ 2 เดือนท่านนี่ขึ้นเนาะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นงวดนี้น่าสิจัดหนักๆ ให้เนาะ หนักๆ แบบซุปเปอร์เอ็กซ์ แบบ CY หรือแบบจังซี่แล้วเนาะ พี่แรมเนาะ
KF หมดแล้วค่ะ
KF31 โอ้ย เพิ่นมา KF
ค่ะ
เพิ่มโครงสร้างอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่มโครงสร้าง เพิ่มแข้งขาครับ แม่เพิ่นก็ลึงกระชับอยู่เด้พี่น้อง เปิดไว้เท่าใดครับโคมนี่
เปิดไว้ 110,000 ค่ะ
110,000 บาท
จ้ะ
ราคาฮ้องนะครับเนาะ
ค่ะ
ทายางงามพี่น้อง อันนี้หาลูกแล้วได้บาดนี่ โอ้ย อยู่ไสเนาะลูก เป็นตาได้กลับมาง่ายบ่เนาะอีแม่ <laughs> ไปไสล่ะ แล่นอ้อมทั้งพุ่นแล้ว โอ้ย สิได้เห็นกันบ่มื้อนี้ พี่น้องสิได้เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปต้อนงัวน้อยกลับมาก่อนครับ สักครู่ มาแล้วพี่น้องไล่อ้อมกันอยู่ <laughs> รัดไว้เด้อขนาดจะให้ไปใส่เด้อบานนี้ท้ายสูงประมาณ110พี่น้อง แข้งขายาวงามนะครับ เห็นกล่องแล้วเขามาหาบ่าวจูนแล้วโอ้ยประเภทดื้อยกให้นะครับ ตางามพี่น้อง เขานี่ท่านนี่เฮ็ดหยังเนาะ
บ่ค่ะ เป็นธรรมชาติของมันค่ะ
ธรรมชาติงัว2 เดือนเขาท่านนี่ขึ้นพี่น้องแต่ว่าลำโตเพิ่นยาวครับได้แม่เพิ่นเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะหนังย่นตุ๊บเลยยืนงามๆกันลูกยืนงามๆกันนะไปแล้ววานนี้ <laughs> โอ้110,000
ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
มี5,000บ่
บ่ค่ะ
110,000เนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่คือราคาห้องครับสำหรับโคมนี้ ถ้าพี่น้องสนใจงัวโคมนี้โทรมาหาพี่แรมเบอร์ใด
084 ค่ะ
ครับ
826
ครับ
4595 ค่ะ
ครับพี่แรมเนาะครับเนาะพี่แรมคนเก่า
ค่ะ
เปิดบ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องงัวในคอกเบิ่งเด้อข้างหลังพุ่นอีกคอกหนึ่งนะครับ ค่อยๆเปิด <laughs> เปิดหลายสิลืมเพิ่นว่าเพิ่นสิลืมราคางัวเพิ่นเลยเปิดทีละโตทีละโคมทีละคู่ให้เบิ่งจังซี่แหละครับพี่น้อง ไปอีกแล้วพุ่นก็โอ้ยเข่าดงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพี่แรมเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆโคมนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับให้บ่าวจูนมีแห้งหาเบิงงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ